อ่ะแจ็คกี้ค่ะวันนี้มาร่วมพากย์เสียงวันพีซด้วยเป็นตัวละครไหนคะ
ครับ ถ้าเป็นตัวละครชื่อเอโบชิครับผมอยู่ในกลุ่มโจรสลัดแมงกระพรุน
เป็นยังไงบ้างอ่ะถือว่าเป็นการ์ตูนที่เหมือนเราดูมาตั้งแต่เด็กเนาะจนถึงวันนี้เราได้มาร่วมงานกับเขาเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ ดีใจมากแล้วก็เหมือนแบบว่า คือเหมือนเราได้เติบโตมากับการ์ตูนเรื่องนี้แล้วเราก็แบบภูมิใจมากมันเหมือนความฝันของเราที่แบบ เออครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้พากย์วันพีซการ์ตูนใน การ์ตูนที่อยู่ในทุกช่วงชีวิตของเราอะไร
เออ
ยังไงนะ
ออดิชั่นมา
อ๋ อ ยากมากเพราะว่าแบบเหมือน มันเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมแล้วแบบคือเราก็เห็นแต่แบบคนอื่นเขาพากย์กันอะไรอย่างเงี้ยเห็นพี่ๆคนอื่นเขาพากย์กันเราก็ตอนแรกมันไม่ได้คิดว่ามันจะยากขนาดนี้
อืม
คิดว่ามันจะแบบแค่แบบว่า ดัดเสียงนิดหน่อยเลยก็ได้แล้วซึ่งความจริงมันไม่ใช่เลยมันต้องแบบใช้ energy แบบเยอะมากๆแล้วก็แบบว่าต้องเหมือนแบบมีความรู้สึกกับคำพูดของเราจริงๆเลย
อืม อืมเมื่อกี้บอกว่ามีแบบแอบซ้อมจนเสียงแบบไปเลย
หายเลยครับเสียงไม่มีจะร้องเพลงเลย
เออ
คือมัน
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบทุ่มเทหนักขนาดนั้น
คือตอนแรกเรายังหาเสียงของตัวละครเอโบชิไม่เจอ ยังหาเสียงที่เข้ากับเราไม่เจอ มันเลยทำให้เราแบบเหมือนฝืนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบ ใช้เสียงเยอะเกินไป
อืมอืมส่วนตัวเราจริงๆเรากดดันไหมเพราะว่าหลายๆคนพอเป็นนักแสดงแล้วต้องมาพากย์อาจจะมีการแบบ นี่กันสักนิดนึงสำหรับแบบเออแบบไม่อยากให้ดารามาพากย์อะไรแบบ
อ๋อ กดดันนะผมว่าก็กดดันนะแต่ว่าคือ ยังไงดี ก็ ทำเต็มที่แหละครับ
อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้แล้วก็ หวังว่าจะชอบที่ผมพากย์นะ
เออมีแอบได้ฟังแบบ
แอบได้ฟังแล้วแอบได้ฟังแล้วก็พยายามผมก็เป็นแฟนวันพีซก็ไม่อยากจะพากย์ให้เรื่องวันพีซเสียๆเนาะก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุด
part ของเราเองแล้วหรือยังคะ เออ เออพอเราได้ฟังเสียงตัวเองเราอินกับตัวละครตัวนั้นในฉากนั้นๆไหม
อินอินมาก
เออ
อินคือจะแพ้นักพากย์คนอื่นไม่ได้เลย
เออ เออเอาฝากผลงานหน่อยอันนี้เป็นภาคแรกที่เราได้พากย์ด้วย
ครับก็ฝาก One Piece Film Red ด้วยนะครับผม 25 สิงหาคมนี้ก็สามารถดูได้ทุกโรงภาพยนตร์เลยแล้วก็ตอนนี้ก็มี First Full Album ครับผมของ Trinity ครับผมก็ตอนนี้ปล่อย EP 1จบแล้วเพลงล่าสุดคือเพลง OO ครับผมเป็น track ที่ 4 ก็ฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งครับผมก็ฝากติดตามเพลงในอัลบั้มอื่นๆด้วยครับ
เอาไป ตะกี้เห็นล่าสุดบอกว่าเรามีการไปซื้อของเพื่อช่วยแฟนคลับบางคนนะวันนี้คือเรื่องอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
นี่น่าจะสักพักหนึ่งแล้วคือเหมือน
อืม
คือผมก็เข้าไปถ่ายทวิตอะไรอย่างเงี้ยเช็คทวิตดูปกติแล้วก็ไปเจอทวิตหนึ่ง เป็นที่แฟนคลับเขาแบบลงโพสต์ขายสร้อยที่แบบ ทำขายอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
คือใจจริงอะเราก็ไม่อยากจะให้เขาขายเท่าไหร่ผมก็เลยแบบขอซื้อกลับมาอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบก็ให้เขาเก็บไว้อะไรเงี้ย คือเหมือนที่เขาจะเป็นมะเร็งอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็อยากจะช่วยสมทบทุนให้พี่เขาหายไวๆอยากเป็นกำลังใจให้
เราตั้งใจตอนแรกคือจะแบบจะให้เงินเฉยๆไม่รับของ
ใช่ใช่
อืมอ่ะเป็นยังไงบ้างพอเราได้แบบติดต่อไปซื้ออะไรเงี้ยพี่เขาแบบเขารู้สึกหรือเขาบอกอะไรกับเราบ้าง
ก็ พี่เขา ก็ดีใจนะ ก็ผมก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่เขาหายไว
เออ
ซึ่งคุณแม่ก็ให้กำลังใจพี่เขาด้วย
ได้อัปเดตคุณพี่เขาไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้อัปเดตเลย
อืม
น่าจะอยู่ในกระบวนการรักษา
หลายคนก็เขาก็ชื่นชมเนาะว่าแบบเฮ้ยเราก็แบบ ไปเห็นตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยแค่เล็กๆน้อยๆเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ได้ครับ
เออหลายๆคนชื่นชมความน่ารักของเราที่แบบช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะเอาไม่มีคำตอบ
เออรู้สึก <laughs> เออรู้สึกไงบ้าง
เออเออ เออรู้สึกไงที่หลายๆคนขอชื่นชมเราว่าเราแบบเป็นเด็กที่น่ารักกับแฟนคลับ
ก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
เออ
ก็ถ้าอะไรไม่ดีก็ติชมกันได้ครับ
เออ เออ อ่ะไปอีกเรื่องหนึ่งเนาะล่าสุดเราเข้าชิงรางวัลนักแสดงดาวรุ่งเออจากจังหวะหัวใจนายสะอาดเนาะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็ดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในแคนดิเดตเนาะก็ ไม่คิดว่าจะได้อยู่ในนั้น ขอบคุณทุกคนมากๆที่ คัดชื่อผมได้ไปอยู่ในนั้น
เออ
อย่างตอนเราแสดงเราแบบคาดหวังไหมคะกับรางวัลต่าง
คาดหวังไหมเราไม่ได้คิดถึงจุดนั้นนะเราก็พยายามทำให้มันเต็มที่ที่สุดให้มันเข้ากับบทบาทมากที่สุด
เออเรื่องนี้ถือเป็นแบบการพลิกบทในหลายๆเรื่องหลายๆฉากที่แบบอ่ะเล่นตลกบ้างเล่นอะไรอย่างเงี้ยบ้างก็คือไม่ได้คาดหวังนะตรงนั้นว่าเฮ้ยเราจะเข้าชิงราง่วัล
ใช่ใช่ใช่ ใช แค่แบบเรามาหาประสบการณ์แล้วก็ดีใจที่สุดแล้วที่ได้มาแสดงกับนักแสดงรุ่นใหญ่หลายๆคน
เออพอเขาติดต่อมาตอนแรกเราตกใจไหมว่าเฮ้ยทำไมเป็นชื่อเราได้ชิงอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจไหมก็ตกใจนะเพราะว่า
เออ
เราเพิ่งมาเห็น
เอออันนี้ถือเป็นรางวัลแรกเลยไหมคะที่
ๆได้การแสดง
เออในเรื่องการแสดงเป็นรางวัลแรก
ใช่
อืมอืม อ่ะหลังจากนี้วางแผนยังไงบ้างกับการแสดงจะต้อง
เออ
พัฒนาให้ดีกว่าเดิมไหมหรือยังไง
ครับ
เป้าหมายในการแสดงเราเป็นยังไงบ้าง
เป้าหมายในการแสดงก็ยังรับงานแสดงอยู่นะครับผมก็ติดต่อมาได้ครับผมก็กำลังหาประสบการณ์อยู่เรื่อยๆครับติดต่อมาได้ครับ
เออ
มี goal ในชีวิตให้กับสำหรับมันในด้าน part การแสดงไหมครับ
part การแสดงก็ความจริงอยาก หาบทบาทใหม่ๆแสดงที่แบบท้าทายกับตัวเอง ที่มันดูแบบ ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะ น่าค้นหาหน่อยอะไรเงี้ย
เออ
อย่างเช่น
ฝรั่งก็ได้ซีรีส์ฝรั่งหรืออะไรก็ได้หนังฝรั่งอะไรอยากเล่น feel ประมาณไหน comedy
comedy ก็น่าสนใจแต่ว่าผมอะอยากลองแนวแบบ ปล้นธนาคารอะไรเงี้ย
อ๋อปล้นธนาคา
ได้
ร
ดู Money Heist มา
เรื่องจริงเลยเรื่องหรือเรื่องในละคร
ยังไม่เคยยังไม่เคยยังไม่เคยครับ
เออเออเออก็อยากเล่นแบบเป็นอาชญากรตรงนั้น
ได้อยากเล่นหนังแอคชั่นอะไรเงี้ย
เออเตะต่อยทีนี้ถ้ามีคนติดต่ออยู่นี้จ้างได้เลย
จ้างได้ครับ
เออ เอออ่ะโอเค โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พิธีกร